สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยค่ะ เป็นยี่ห้อ Mitsubishi cyclone L200 นะคะ รถปี 2537 หรือปี 1994 ค่ะ เครื่องยนต์คันนี้ 2.5 ดีเซลนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ วิ่งไปแค่ 185,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถกันนะคะ คันนี้เป็นรถตอนเดียวนะคะ มาพร้อมคอกค่ะ สีสันสวยงามนะคะ มีสติกเกอร์แต่งหล่อมาให้ด้วยนะคะ สีมีความฉ่ำวาวค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ถือว่าสวยงามค่ะ ฝาท้ายปิดแน่นปิดสนิทนะคะ มาพร้อมกระบะแม็กไลเนอร์แล้วค่ะ ลอนกระบะสวยงามนะคะ ลอนกระบะไม่มีผุค่ะ ล้ออย่างดีทั้ง4เส้นนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะค่ะ พร้อมบรรทุกเลยนะคะ ดอกยางยังลึกค่ะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างแห้งๆมาพร้อมยางอะไหล่นะคะ ขับขี่ดีค่ะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพภายในกันต่อนะคะ แผงประตูก็สวยงามค่ะ ไม่มีแตกหักนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะไม่มีขาดเลยนะคะ ภายในก็ถือว่าสะอาดนะคะ คอนโซลสวยงามค่ะ ไม่มีแตกหักนะคะ คันนี้แอร์ไม่เย็นนะคะ แอร์มีลมแต่ว่ามีระบบครบนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ไฟก็ติดครบทุกดวงนะคะ ทั้งไฟท้ายไฟถอย ไฟหน้านะคะ เบาะสวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องสะอาดเลยนะคะ เครื่องขับขี่ดีค่ะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ห้องเครื่องสวยสะอาดมากๆเลยค่ะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ มุมแก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆนะคะ คานหน้าเดิมๆค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เกจความร้อนขึ้นปกติค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ คุ้มมากๆแน่นอนนะคะ ภาษีพรบรถปี 2569 ค่ะ เอกสาร รถพร้อมโอนนะคะ ทะเบียนบอกชุดโอนลอยค่ะ ลูกค้าซื้อไปนำไปโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 74,000 บาทค่ะ สามารถต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของได้เลยที่เบอร์ 0805009870 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ